สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ชวานก็มาต้อนรับคณะครูบาอาจารย์จากจังหวัดอะไรคะ เอาบอกหน่อย สวัสดีค่ะ ปัตตานี
จังหวัดสงขลาค่ะ
สงขลาค่ะ บอกชื่อด้วย
อ๋อ ฉันชื่อหมอมีนะ จิตวงศ์ ปาดังเบซาร์ค่ะ
โอ้โห จากปัตตานีค่ะ จากสงขลา จากปัตตานี อาจารย์อยู่ข้างหลัง
ครับ
ท่านอาจารย์หมอสุเวชมาจากสุราษฎร์ค่ะ ต่อไป ท่านหมอแดงจากที่ไหนคะ จากสุราษฎร์ หมอแดงจากสุราษฎร์ แล้วท่าน
หมอดำ
หมอดำ
จากพัทลุง
ครับ มาจากพัทลุง
โอ้
ดำคำสิงห์ ดำคำสิงห์
หมอดำมาจากพัทลุง เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก
ผู้ที่นะครับให้บริการแม่บ้านนะครับ อัธยาศัยดีแล้วก็ช่วยเหลือตรงนี้นะครับทำงานกันอย่างเข้มแข็งแล้วก็ ให้ความสะดวกทุกอย่างครับ ก็ขอขอบพระคุณณที่นี้
ชื่อเล่นชื่อว่าดาวนะคะ เปิดร้านอยู่ที่ประเทศสโลวาเกียค่ะ ก็รู้จักศูนย์นี้เพราะอาจารย์นะคะ อาจารย์บุญมีแนะนำมาค่ะ เขาบอกว่ามีอบรมก็รีบมาเลยค่ะ บินมาอบรมโดยเฉพาะแล้วก็มารับปริญญาลูกด้วยสองอย่างรวมกัน ดีใจมากค่ะที่ได้มาที่นี่ ทุกคนน่ารักมากค่ะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คือเป็นกันเองมาก เหมือนได้เดินเข้าบ้านตัวเองเลยค่ะ รู้สึกมีความสุขค่ะที่ได้มาอบรมครั้งนี้ แล้วก็สนุกมากค่ะ คือว่าไม่มีอะไรที่ติดขัดเลย มีความสุขจริงๆ แบบว่าเหมือนเข้าบ้านตัวเองอยู่บ้านตัวเองเลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ทั้งคนที่นี่แล้วก็เพื่อนๆที่มาอบรมด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดตอนนี้เราก็เปิดร้านมาประมาณ 12 ปีแล้วนะคะทำเองแล้วก็เดินเรื่องวีซ่าเอง ทุกอย่างทำเองหมดค่ะ ถ้าใครสนใจจะไปทำงานกับดาวก็ติดต่อมาได้นะคะที่ไลน์ แล้วตอนนี้ดาวก็ขยายร้าน